สวัสดีครับ ตามสัญญาครับมโนกนขกครับ วันนี้มาตึกออซีซั่น ชั้น 29 ครับ เป็นห้องของดร.ชิ นักธุรกิจชาวญี่ปุ่นครับ ที่มาซื้อไว้ เอาเงินมาประเทศไทยครับมาซื้อไว้อยู่ครับ เพราะว่าที่บ้านเขามันไม่มีที่ดินครับ เลยต้องมาใส่บ้านเราอยู่ นี่วิวครับจากชั้น 29 เห็นมุมโรงแรมคอนราดนะครับนะ อยู่ถนนเพลินจิตครับนี่มุม มองลงไปจาก ดาด ระเบียงนะตรงสวนญี่ปุ่นของชั้น 29พามาดูวิวรอบๆครับ ใจกลางกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ครับ มองวิวกลางคืนน่าจะสวยครับเนี่ย เห็นคนตัวนิดเดียวครับข้างล่าง มีสระว่ายน้ำ ตอนนี้ช่างกำลังเก็บงานครับที่สวนญี่ปุ่นนี่อยู่ระเบียงครับเนี่ย ฝีมือคนไทยครับ ญี่ปุ่นเขา ชอบครับสวยฝีมือและราคาไม่แพงครับ เขาถือว่าไม่แพงนะครับราคาอย่างเงี้ย แต่ผมฟังราคาแล้วตกใจ เฉพาะห้องก็โอ้โหอลังการงานสร้างครับ20 กว่าล้านครับ ไม่เกี่ยวกับอ c เซสซอรี่ นี่เป็น ซุ้มญี่ปุ่นสวนญี่ปุ่น เป็นเตียงไม้สักทองครับเนี่ยกว่าจะเอาขึ้นมาได้นี่ก็ อลังการ สวนญี่ปุ่นนี่ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับประมาณ 90% นะเหลืองานเก็บนิดหน่อย ดูฝีมือคนไทยครับ สวัสดีครับ ครับนี่นายช่างใหญ่ครับนายช่างใหญ่นี่ฝีมือครับคนนี้ ไว้เป็นหลักฐานครับเหนื่อย เดี๋ยววันนี้เขาจะมาเช็คแอร์แต่ไฟฟ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
ได้ครับ
เดี๋ยวผมไล่เช็คก่อน สวยไหมครับ ตะกี้ในช่างรูปหล่อครับเนี่ยเป็นวิศวกรช่างเอเทค จบจากอเมริกาครับคนนี้พูดอังกฤษเป็นไฟแล้วครับ ประสานงานกับญี่ปุ่นดรชิ นำเงินตราเข้าประเทศไทยครับ อันนี้ ห้องนี้น่าจะเป็น ห้องกินข้าว ไม้สักทองข้างหลังครับเนี่ย เอาขึ้นมาได้ชั้น29นี่ผมก็นับถือแล้วครับ สุดยอดครับเอาขึ้นมาได้ครับ เอาเครนขึ้นมาแล้วก็ โอ้ผมยังอึ้งครับคนไทยเก่งครับ ไม้สักทองท่อนเบ้อเร่อขึ้นมาได้ไง ฝีมือคนไทยครับต้องภูมิใจครับ พาเดินเข้าดูแบบ ไม่เฟกนะครับไม่สร้างภาพก็คือ ถ่ายแบบดิบๆนะครับ นี่ยังไม่ได้ส่งงานครับเก็บงานอยู่ งานประมาณได้ 90% ละ สวยครับ ฝีมือคนไทยล้วนๆครับ แต่ผมเห็นราคาแล้วผมตกใจ เป็นงานแบบ built-in ครับคือ ทำที่นี่ประกอบที่นี่หมดครับ เราซื้อห้องแล้วก็ทุบทิ้งหมดแล้วก็ทำใหม่ renovate ใหม่ปรับปรุงใหม่หมด เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาทำ นี่แอร์ครับระบบ VRV ใหม่ล่าสุด
เราเห็นแล้วไป ก่ออิฐแบบทาสีบ้านสว่าง ก็ตัดหัวไม้
มันไม่ได้อยู่ทางนี้ใช่ไหม
ฮะ
มันไม่ได้อยู่ทางนี้ใช่เปล่า
มันไม่เป็นทางนี้
ไม่เดียว
ไปทำอยู่บ้านไอ้ตะพดที่รู้ ทาสีก็เมียมาไปแถว
นี่ตู้วายครับเนี่ย สั่งทำให้มันเข้ากับพื้นที่ตู้วาย กำลังเก็บรายละเอียดครับอีก 20% ครับเสร็จ นี่ใจร้อนพามาดูก่อน
แบบที่เรากั้นนะ
ยิ่งมีถังลมแล้วก็
โอเคครับหอมปากหอมคอครับของฝากจากมโนกนขก แล้วก็ถ้าเสร็จ 100% เมื่อไหร่สัญญาครับ จะพามาชมครับว่าฝีมือคนไทยเราเป็นไง เห็นแล้วภูมิใจครับญี่ปุ่นก็ขนกันมาซื้อนี่ก็ผมก็โอเคแล้วครับ ครับสวัสดีครับ